การบันทึกรายการ Lab X Ray ให้คลิกที่แถบเมนู Examination กรณีที่ต้องการสั่ง Lab สามารถคลิกที่ตัวปุ่ม Form Order ได้เลย คลิกปุ่ม Form Order จะปรากฏแถบรายการใบสั่ง Lab ให้ทำการระบุใบสั่ง Lab ที่ต้องการสั่ง จากนั้นให้ทำการติ๊กเลือกรายการ Lab ที่ต้องการสั่ง และทำการกดปุ่มบันทึก จะทำการดึงรายการ Lab จากใบสั่ง Lab ถัดมาให้ทำการคลิกที่เมนู Examination กรณีที่ต้องการสั่งเอ็กซเรย์ให้ระบุประเภทที่ช่อง Examination Radiology ทำการคลิกชื่อรายการและระบุชื่อรายการเอ็กซเรย์ จากนั้นทำการกดปุ่ม Add ให้ทำการตรวจสอบรายการ กรณีที่ต้องการระบุหมายเหตุเพิ่มเติม หรือโน้ตเพิ่มเติมในตัวรายการ ให้ทำการดับเบิลคลิกที่ตัวรายการ จากนั้นทำการระบุที่ช่องหมายเหตุ เช่น ซี บี ซี วันพรุ่งนี้ จากนั้นให้ทำการกดปุ่ม Add เพื่อทำการอัปเดตรายการ ตรวจสอบรายการให้ถูกต้อง จะได้คำสั่ง ซี บี ซี พรุ่งนี้